นางและทีมงานของนางก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะ ทุกวันนี้ก็เหนื่อยอยู่แล้วไม่คิดอะไรเราคิดว่าวันนี้ทำงานที่ไหนอะไรเสร็จงานแล้วไปกินอะไรกันมีความสุข ก็ทำไปอะค่ะส่วนไอ้เรื่องที่มัน เขาใช้คำว่าเกินมือเนาะ เกินมืออะ ก็ต้องปล่อย แต่เราว่ามันก็ยากสำหรับเด็กม.1 เธอใช้คำว่าเด็กม.1 เด็กอายุ14เพราะเด็กมัน อายุแค่นี้มันก็คงจะคิดเหมือนเราที่แก่ขนาดนี้ ปลงมาก่อนจะปลงได้มาเนี่ยก็กรี๊ดปรี๊ดแตกไปหลายเรื่องหลายราวเป็นคนบ้าคนบอมา มากมายใช่ป่ะคะ ชีวิตมันก็แบบนี้แหละเนาะ เพราะฉะนั้นก็ save ต้นข้าวใช่ไหม แล้วก็ save ตัวคุณด้วย นะคะไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงอะไร มีกำลังโหวตก็โหวตเข้าไป เขาโหวตฟรีได้โหวตฟรีได้ใครอยากจะโหวตเยอะๆก็โหวตไปเลยค่ะ ตามกำลังอ่ะคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำ ต้นข้าวเขาให้ความสุขคุณใช่ไหม คุณก็อยากจะตอบแทนเธอด้วยให้ความสุขเธอ คุณก็ทำเลยแค่นั้นเอง แค่นั้นเองง่ายนิดเดียวไม่ต้องทำอะไรทำอะไรก็ได้คุณมีความสุข จริงๆนะคะตื่นเช้ามาทำอะไรก็ได้คุณมีความสุขคุณก็จะมีความสุข พอคุณมีความสุขใช่ป่ะ คุณก็จะสามารถส่งความสุขที่มันจากตัวคุณน่ะ ไปให้ต้นข้าวได้นะเราว่าเธอรับรู้นะ รับรู้นะคะ สมมติว่า1,718,000แฟนต้นข้าวมีความสุขกับบทเพลงของเธอส่งพลังใจให้เธอเธอก็รับรู้ได้นะคะ เรื่องแบบนี้ มันสื่อถึงกันได้ นะก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะแล้วก็อยากโหวตก็โหวตนะคะ โหวตโหวตโหวตไปโหวตไปโหวตไปมีกำลังโหวตโหวตเราก็โหวตค่ะแต่เราโหวตฟรีนะเราไม่เสียตังค์ <laughs> เราโหวตนะอันนี้พูดเรื่องจริงผ่านจอ ก็บอกแล้วใครมีกำลังในช่วงเศรษฐกิจแบบเนี้ยคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำเลยเวลาคุณไปดูต้นข้าวที่เวทีคุณอยากจะให้กำลังใจ คุณก็ให้เลย เงินคุณน่ะตังคุณน่ะคุณสนใจอะไรอ่ะใครจะว่าอะไรก็เรื่องของมัน